สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องซะกาตครับ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญมาก ๆ ในศาสนาอิสลาม เราก็มีข้อมูลอ้างอิงจากหลายที่เลยทั้งวิกิพีเดีย เว็บไซต์ของกอทกรุงเทพ แล้วก็มีคลิปจากผู้รู้ด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจถึงแก่นแท้เลยนะครับว่าซะกาตนี้คืออะไร แล้วสำคัญยังไง มันเป็นมากกว่าแค่การบริจาคธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า งั้นเราเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ ซะกาตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วทำไมถึงมีความสำคัญมาก ๆ ในอิสลามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คำว่าซะกาตถ้าดูตามศัพท์ภาษาอาหรับเลยนะคะ มันมีความหมายที่ดีมากๆ คือหมายถึงการทำให้บริสุทธิ์สะอาด แล้วก็การเพิ่มพูนการเจริญเติบโตนะคะ ที่สำคัญคือมันเป็นหนึ่งในห้าเสาหลักของศาสนาอิสลามเลยนะคะถือว่าสำคัญรองลงมาจากการละหมาดเลยทีเดียว ความสำคัญหลักๆนะคะ ก็มีอยู่ 2 ด้าน อย่างแรกเลยคือเป็นการขัดเกลาจิตใจของผู้ให้ ให้พ้นจากความตระหนี่ความโลภอะค่ะ อย่างที่สองก็คือเป็นการชำระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้มันบริสุทธิ์ และที่สำคัญมากๆอีกอย่างก็คือบทบาทในการสร้างความสมดุลในสังคม ช่วยลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย คือมีผลทั้งกับตัวคนให้เอง แล้วก็ต่อสังคมด้วย แล้วใครบ้างล่ะครับ ที่จำเป็นต้องจ่ายซะกาตมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ
ค่ะ เงื่อนไขจริง ๆ ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะ หลักๆ เลยก็คือ 1. ต้องเป็นมุสลิม 2. คือต้องมีทรัพย์สินส่วนตัวที่มันเกินความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีพไปแล้ว แล้วทรัพย์สินนั้นต้องมีมูลค่าถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่เราเรียกว่านิสอบ และข้อสุดท้ายคือ ต้องครอบครองทรัพย์สินนั้นๆ มาครบ 1 ปีแล้วค่ะ ตามปฏิทินจันทรคติคือประมาณ 354 วัน แนวคิดของนิสอบนี้ก็คือว่า เรามีพอใช้ มีเหลือแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องแบ่งปันให้คนอื่นบ้างแล้วค่ะ
เข้าใจครับ คือต้องมีถึงเกณฑ์นิสอบก่อน แล้วนิสอบนี่มันเป็นยังไงครับ แล้วอัตราที่ต้องจ่ายนี้เท่าไหร่ พอจะยกตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นิสอบก็คือเกณฑ์ขั้นต่ำที่บอกว่าคนคนนั้นน่ะมีฐานะพอที่จะจ่ายซะกาตได้แล้ว มีส่วนเกินแล้วจริง ๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆเลยนะคะ คือทองคำถ้ามีทองคำสะสมครบ 85 กรัม หรือประมาณ 5 บาท 60 กว่าสตางค์ อันนี้คือถึงนิสอบแล้ว ต้องจ่ายซะกาตส่วนอัตราที่จ่ายส่วนใหญ่เลยนะคะสำหรับพวกเงินสด เงินออม ทองคำหรือว่าสินค้าที่ซื้อมาเพื่อขายทำการค้า อันนี้จะอยู่ที่ 2.5%ค่ะ
2.5%
ใช่ค่ะ คิดง่ายๆก็คือ 1 ใน 40 ของมูลค่าทรัพย์สินส่วนเกินที่เรามี แล้วก็ครอบครองมาครบปีแล้ว แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินประเภทอื่น เช่นพวกผลผลิตทางการเกษตร หรือว่าปศุสัตว์ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์นิสอบแล้วก็อัตราที่ต่างกันไปอีกค่ะ อย่างเกษตรถ้าใช้น้ำฝนเป็นหลักไม่ได้ลงทุนชลประทานมาก อาจจะจ่าย 10%แต่ถ้าต้องลงทุนเยอะเรื่องน้ำก็จ่ายแค่ 5%ค่ะ มันมีรายละเอียดต่างกันไป
อ๋อ ครับครับ แสดงว่า 2.5%นี้เป็นอัตราหลักๆสำหรับทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่เรามีกันเนาะ ทีนี้พอจ่ายซะกาตไปแล้ว เงินหรือของที่จ่ายไปเนี่ยเขาเอาไปให้ใครต่อครับ ใครคือผู้มีสิทธิ์รับซะกาตบ้าง
ค่ะ ตรงนี้ละค่ะที่สะท้อนเป้าหมายทางสังคมของซะกาตอย่างชัดเจนเลย ในอัลกุรอานนะคะ ได้ระบุผู้มีสิทธิ์รับซะกาตไว้ชัดเจน 8 กลุ่มหรือ 8 จำพวกค่ะ สรุปไม่ง่ายนะคะ กลุ่มแรกๆ ก็คือคนยากจนจริง ๆ เลยที่ไม่มีอะไรเลย หรือมีน้อยมากๆ กับคนขัดสน คือถึงจะทำงานหาเลี้ยงชีพแต่รายได้ก็ยังไม่พอใช้จริง ๆ กลุ่มต่อมาก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่รวบรวมและแจกจ่ายซะกาตเนี่ยแหละค่ะ เขาก็มีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าตอบแทน แล้วก็มีกลุ่มผู้ที่เพิ่งเข้ารับอิสลาม หรือผู้ที่สนใจอิสลาม ก็เพื่อให้การช่วยเหลือให้เขาตั้งตัวได้ในสังคมมุสลิม นอกจากนั้นก็มีการนำไปใช้เพื่อไถ่ตัวทาสหรือเชลยศึกในสมัยก่อน ช่วยเหลือผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว แต่หนี้นั้นต้องไม่ได้เกิดจากการทำผิดหลักศาสนานะคะ แล้วก็ใช้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในหนทางของอัลลอฮ์ เช่น การเผยแผ่ศาสนา การศึกษา และกลุ่มสุดท้ายคือ ผู้เดินทางที่ประสบความลำบากขาดแคลนปัจจัยระหว่างทางก็ให้ความช่วยเหลือได้ค่ะ จะเห็นว่าเน้นไปที่การแก้ปัญหาความเดือดร้อนจริง ๆ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้สังคมโดยรวมค่ะ
โห ฟังดูครอบคลุมกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยนะครับนอกจากซะกาตที่เราคำนวณจากทรัพย์สิน หรือซะกาตเอาเมาเนี่ย เหมือนผมเคยได้ยินว่ามีซะกาตอีกอย่างที่จ่ายกันช่วงเดือนรอมฎอนด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อใช่ค่ะ อันนั้นคือซะกาตฟิตรอค่ะ เป็นซะกาตคนละประเภทกัน ซะกาตฟิตรอเนี่ยเป็นข้อบังคับสำหรับมุสลิมทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง เด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าเขามีความสามารถพอที่จะจ่ายได้ก็ต้องจ่าย วัตถุประสงค์หลักๆ เลยคือ 1. เพื่อเป็นการชำระล้างข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เพื่อให้คนยากจน คนขัดสน ได้มีอาหารไว้เฉลิมฉลองในวันอีดิลฟิตรหรือวันออกบวชเหมือนกับคนอื่นๆ ด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นการช่วยเหลือให้ทุกคนได้ฉลองวันอีดพร้อมกัน
ใช่ค่ะ จำนวนที่จ่ายก็ไม่มาก เป็นอาหารหลักของท้องถิ่นนั้นๆ ประมาณ 1 สอ หรือเทียบง่ายๆ ก็ประมาณ 3 กิโลกรัมต่อคนค่ะ
แล้วต้องจ่ายเมื่อไหร่ครับ
เวลาที่จำเป็นต้องจ่ายวาจิบ คือตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินในวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นต้นไปค่ะ แต่เวลาที่ดีที่สุดเลยอัฟตอร์ที่ควรจ่ายคือในช่วงเช้าของวันอีดก่อนที่จะออกไปละหมาดอีดร่วมกันที่มัสยิดหรือลานละหมาด
แล้วถ้าจ่ายช้าล่ะครับ สมมติว่าเลยวันอีดไปแล้ว
ถ้าจ่ายช้ากว่านั้นโดยไม่มีเหตุผลสมควรจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำมักรูหรืออาจจะถึงขั้นต้องห้ามฮารอมได้เลย ถ้าเจตนาล่าช้า แต่ถึงจะจ่ายช้าก็ยังคงต้องจ่ายชดใช้อยู่ดีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าพ้นความรับผิดชอบไปค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณครับ ทีนี้มีอีกคำถามที่น่าจะเกี่ยวกับคนทำงานยุคนี้เยอะครับ คือถ้าเราทำงานประจำรับเงินเดือนทุกเดือน แบบนี้เราต้องคิดซะกาตจากเงินเดือนยังไงครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน เรื่องซะกาตจากเงินเดือนหรือรายได้ประจำเนี่ย นักวิชาการร่วมสมัยก็ได้ให้แนวทางไว้นะคะ หลักการก็คือถ้าเงินเดือนที่เราได้รับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพของเราและครอบครัวไปแล้ว ปรากฏว่าเรามีเงินออมสะสมเหลืออยู่ แล้วเงินออมสะสมนั้นมีมูลค่าถึงแกนนิสอบ เช่น เทียบเท่ากับราคาทองคำ 85 กรัมณวันนั้น แล้วเงินออมก้อนนั้นอยู่กับเรามาครบ 1 ปีจันทรคติแล้ว
ครับ
เราก็จำเป็นต้องนำเงินออมส่วนที่เกินนิสอบและครบรอบปีนั้น มาคำนวณจ่ายซะกาตในอัตรา 2.5%ค่ะ
อ๋อ คือดูที่เงินออมที่เหลืออยู่จริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว และต้องครบรอบปีด้วย
ใช่ค่ะ ต้องครบทั้งเกณฑ์นิสอบและครบรอบปีด้วย ตรงนี้ก็ต้องแยกให้ชัดเจนนะคะว่าซะกาตเนี่ยเป็นหน้าที่ทางศาสนาที่เราทำเพื่ออัลเลาะห์และเพื่อเพื่อนมนุษย์ มันคนละส่วนกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เราจ่ายให้รัฐ อันนั้นเป็นหน้าที่ในฐานะพลเมืองของประเทศค่ะ คนละส่วนกัน
เข้าใจครับ แยกกันชัดเจน หน้าที่ต่อศาสนากับหน้าที่ต่อรัฐ มีข้อสังเกตอื่น ๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับซะกาตอีกไหมครับ เช่นมันต่างจากการบริจาคทั่วไป หรือซะดะเกาะห์ยังไงบ้างครับ
ค่ะ จุดนี้ก็สำคัญค่ะ ซะกาตเนี่ยเป็นข้อบังคับทางศาสนาเลยนะคะสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไข คือมีทรัพย์สินถึงนิสอบและครบรอบปี ส่วนซะดะเกาะห์อันนั้นคือการบริจาคโดยสมัครใจค่ะ คือเราอยากจะให้เท่าไหร่ก็ได้ ให้เมื่อไหร่ก็ได้ ตามกำลังศรัทธาของเราเอง ไม่ได้มีข้อบังคับเหมือนซะกาต
อ๋อ ซะกาตคือบังคับ ซอดะเกาะห์คือสมัครใจ
ใช่ค่ะ แล้วความสำคัญของซะกาตนี่มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆของอิสลามเลยนะคะ อย่างในสมัยท่านคอลิฟะห์อบูบักรก็เคยมีเหตุการณ์ที่ต้องดำเนินการกับกลุ่มคนที่ปฏิเสธจะจ่ายซะกาตด้วยซ้ำแสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ส่วนการจัดเก็บในปัจจุบันก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศค่ะ บางประเทศรัฐบาลเข้ามาดูแลจัดเก็บอย่างเป็นระบบ แต่ในหลายๆ ที่ส่วนใหญ่ก็ยังถือเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคล ที่มุสลิมแต่ละคนต้องคำนวณแล้วจ่ายด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ การละเลยไม่ยอมจ่ายซะกาตทั้งๆที่ตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว โดยไม่มีเหตุผลอันควรเนี่ยถือเป็นบาปใหญ่ในทัศนะของอิสลามค่ะ
ครับ ฟังทั้งหมดวันนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่า ซะกาตนี่ไม่ใช่แค่การให้ทานธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นระบบที่มีโครงสร้าง มีหลักเกณฑ์ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งในด้านจิตวิญญาณของผู้ให้ และด้านสังคมโดยรวมจริง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นระบบที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็อาจจะมีข้อคิดที่เราลองนำไปคิดต่อได้นะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เราคุยกันเยอะเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม CSR อะไรพวกนี้ หลักการของซะกาตที่เน้นเรื่องการชำระล้างความมั่งคั่งส่วนเกินของเรา ด้วยการนำไปแบ่งปันให้ผู้ที่ขัดสนกว่าเนี่ย มันให้มุมมองหรือบทเรียนอะไรกับเราได้บ้าง เกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินส่วนตัวของเรา หรือความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคมทุกวันนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจน่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกทำให้เข้าใจเรื่องซะกาตได้รอบด้านมากขึ้นจริง ๆ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการเจาะลึกเรื่องซะกาตในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ